สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับมามีอิมนะคะ และวันนี้ก็มาเจอกันลุคนี้นะคะ เป็นลุคที่ดูแบบเฮ้ยน่ารักป้ามีกิมมงกิมมิกใดๆนะคะทุกคนก็เออเปิดปีใหม่ทั้งทีนะคะ ขอแต่งตามดารากันสักลุคหนึ่งนะคะ เพราะว่าก็ไม่ได้ทำมานานแล้วลุคนี้เนี่ยเราก็ได้ inspiration มาจากฮันโซฮีนะคะในจ้าดาลุคนี้เลยค่ะ ก็แต่งออกมานะคะ ได้ประมาณนี้จริงๆผมก็ต้องอย่างนี้เนาะแต่เรารู้สึกว่ารำคาญลูกตานะคะ <laughs> เป็นกิมมิคเอาไว้ถ่ายรูปเก๋ๆอย่างเงี้ยนะคะลุคนี้ของเราเนี่ยก็คือจะเน้นที่ยังไงงานตาน่ารักน่ารักนะคะ งานคิ้วใดๆเนาะอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดู how to ลุคนี้กันเลยค่ะทาดาเริ่มที่หน้าสดกันนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวเริ่มจากทากันแดดก่อนเลยแล้วกันนะคะ ก็ใช้เป็นคุณน้อง Cute Press ตัวนี้ เป็นตัว Ci-lab Sensitive Ultra Mild Tone Up Sunscreen นะคะ มันก็จะมีความแบบว่าดูดูกระจ่างใสขึ้นมาในระดับหนึ่งโอเคเรียบร้อย แล้วก็วันนี้เราจะลงเป็น cushion กันนะคะ ใช้ของ BobbiBrown ค่ะ Intensive Skin Serum Cushion Foundation อันนี้ใช้เป็นสี Extra Light นะคะ เพราะว่าเราต้องการความงานผิวฉ่ำผิวสวยเนาะก็เลือกเป็น cushion นะคะ มันจะมีความธรรมชาติ เห็นไหมทุกคนดูความฉ่ำมันฉ่ำแบบกำลังดีไม่ได้เปียกมากนะคะ จากนั้นนะคะมันยังกริบไม่พอค่ะ เราใช้คอนซีลเลอร์นะคะ เก็บพวกแบบใต้ตาดำต่างๆ เออ เอาจริงๆเดือนนี้สิวขึ้นเยอะอะอาจจะเป็นเพราะว่าเครียดและนอนน้อย และเรื่องอื่นๆใดๆอีก แล้วเราก็จะใช้ฟองน้ำนะคะในการเกลี่ย everything jingle bell ให้มันแบบว่าเนียนกริบจริงๆแล้วลุคนี้ทางเรารู้สึกว่าความโดดเด่นและความน่ารักอ่ะมันอยู่ที่ดวงตาทุกคนงานผิวของเราก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนแป้งเนี่ยเราจะลงแบบบางมากๆเลยนะ แล้วก็จะลงเฉพาะบริเวณกรอบหน้านะคะ ตรงตรงนี้เหมือนเขาจะไม่ได้ทาแป้ง แต่ว่าจริงๆแล้วอะที่ดูจากในรูปอะนี่นะคะมันเหมือนจะเป็นแสงไฟมากกว่าเนาะที่มันจะเป็นสีเหมือนไฮไลท์ที่ออกชมพูชมพูเงาเงาแต่นี่ว่ามันมันเป็นไฟเพราะว่ามันมีแบบตรงนี้แล้วก็ตรงนี้อะไรแบบเนี้ยแล้วก็จริงๆแล้วมันก็คือวาวทั้งหน้าเลยนั่นแหละ เหมือนมันจะเป็นไฟเหมือนแบบเฮ้ยผิวเขาสวยออกมาจากภายในอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเว้นส่วนนี้ไว้ ก็จะใช้แป้งลงตรงนี้ แต่คือเนี่ยเขาถ่ายในสตูดิโอเลยนะมันก็อาจจะมีความแบบเออรอดอยู่ แต่เดี๋ยวดูว่าเราอ่ะจะรอดไหม <laughs> โอเคเซตไว้ประมาณนี้ก่อนนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาทุบหน้ากันค่ะทุกคนจริงๆแล้วลุคนี้ดูจากแสงเงาเขาเนี่ยเขาก็ contour ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะคะ โอเคเรียบร้อยนะคะสำหรับงานผิวแล้วก็เหล่าหน้าใดๆนะคะเอาเท่านี้วงเล็บไปก่อนเพราะว่าไม่พอเดี๋ยวมาเติมได้นะคะและต่อมานะคะก็จะเป็นงานคิ้วแล้วก็ขนตาใดๆนะคะวันนี้เราใช้นี่เลยเป็น Jet Set Collection จาก Cute Press นั่นเองนะคะซึ่งยังไง Collection นี้เนี่ยเขามีมานานแล้วนะคะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไอเทมเด็ดของแบรนด์เลยนะอ่ะคอลเลกชันนี้นะคะเขาก็จะมีทั้งดินสอเขียนคิ้วเอยนะคะมัสคาร่าเอยนะคะแล้วก็มีอายไลเนอร์เอยนะคะทุกคนเอยเอยเอยใจใดๆ <laughs> ทุกคนขออภัยในเสียงนกร้องวันนี้ด้วยนะคะเหมือนนกมันมาทำรังแล้วมันก็ทะเลาะกันแถวนี้อ่ะซึ่งแน่นอนว่าคอลเลกชันนี้เนี่ยเขาทำออกมาเพื่อสาวๆที่อยู่ในเขตร้อนชื้นนะคะที่แบบเหงื่อเยอะเอยหนังตามันเอยนะคะแล้วก็ใช้อะไรก็แพนด้าเซตนี้เนี่ยเน้นเลยนะคะว่าติดทนค่ะไม่แพนด้านะคะทนน้ำทนเหงื่อแล้วก็ไม่ลบเลือนระหว่างวันค่ะโอเคเริ่มจากเขียนคิ้วกันนะคะ Professional Waterproof Eyebrow หัวดินสอเขาเนี่ยจะเป็นปลายตัดค่ะใช้ง่ายนะและดินสอเขาเนี่ยไม่นิ่มแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปด้วยเขามีสองสีด้วยกันนะคะก็คือ Natural Brow แล้วก็ Deep Brow สำหรับวันนี้ก็ใช้เป็นเบอร์หนึ่งนะคะ Natural Brow โอเคซูมซูมซูมเข้ามาประมาณนี้เราจะได้เห็นกันชัดๆนะคะก็วันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้เขียนให้ทึบมากนะทุกคนจะเน้นเป็นแบบธรรมชาตินะคะเดี๋ยวเริ่มจากหางคิ้วก่อนเราก็จะเขียนเติมแค่ตรงที่มันแหว่งแหว่ง เนี่ยทุกคนดูดินสอเขาดิมันติดง่ายมากเลยอะนี่คือแทบไม่ได้กดอะไรเลยนะคะ จริงๆแล้วคิ้วฮันโซฮีเขาดูแบบโปร่งๆนะแล้วก็เน้นขนคิ้วนะคะแต่ว่าทุกคนดูขนคิ้วโดยธรรมชาติของทางเรา <laughs> ขนคิ้วแม่คือลู่ลงมากก็จะพยายามนะคะแล้วก็จะเขียนให้มันขึ้น แบบนี้ส่วนอีกข้างนึงเนี่ยเขาจะเป็นจึ้งเป็น spoolie brush แบบนี้นะคะแล้วก็เอามาปัดได้เลย นี่นะเรารู้สึกว่าดินสอเขียนคิ้วเขาอะมันเขียนง่ายแล้วก็ขนาดนะคะมันกำลังดีมือใหม่ก็สามารถแบบ control เส้นหรือว่า control น้ำหนักเขาได้ง่ายอะโอเคเราก็จะเขียนประมาณนี้ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้เจลปัดคิ้วนะคะอันนี้เป็นของ PATRICK TA มันจะเหมือนจะเป็นกาวแต่ไม่ใช่กาวมันเป็นตัวเซ็ตคิ้วทำให้ขนคิ้วมันตั้งขึ้นอะทุกคน สำหรับใครที่ขนคิ้วดื้อนะคะ คือจริงๆแล้วว่ามามีอ่ะเป็นคนที่ต้องไป lifting คิ้วตลอดเออประมาณแบบเดือนละครั้งอะไรเงี้ยแต่ว่าพักหลังๆอ่ะพอเหมือนทำบ่อยๆแล้วเหมือนขนคิ้วมันเริ่มช็อตอะทุกคน <laughs> มันร่วงโอ้ก็เลยแบบเอ้ยต้องพักก่อนอะไรแบบนี้ไม่ใช่เลยนะกลัวไงแบบว่าเฮ้ยขนคิ้วไม่มีอยู่แล้วยังจะร่วงไปอีกมันจะน่าสงสารเกินไปไหมโอเคทุกคนเห็นไหมข้างเนี้ยเนื้อคิ้วมันจะดูแบบเต็มขึ้นแบบธรรมชาติเหมือนกับว่าเฮ้ยไม่ได้ตั้งใจเขียนตื่นมาก็แบบปัดๆแล้วเป็นอย่างนี้เลยเออแต่ว่าถ้าใครที่ชอบแบบความคิ้วเป๊ะคิ้วปังอยากให้มันเข้มๆอ่ะก็สามารถทำได้เนี่ยพอกดดินสอเห็นปะสีมันก็จะเข้มแต่ว่าถ้าเราแบบค่อยๆวาดสะกิดสะกิดเงี้ยเอ้ยให้บางเบามันก็ทำได้ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่สไตล์ในการเขียนคิ้วของแต่ละคนเลยนะคะ อ่ามาต่ออีกข้าง แล้วก็เวลาเขียนนะคะ เราจะเริ่มจากหางคิ้วก่อนทุกครั้ง เพราะว่าหางคิ้วอ่ะมันก็จะเป็นส่วนที่ควรจะเข้มกว่าหัวคิ้วใช่ปะคือถ้าเราไปเริ่มหัวคิ้วแล้วอะแล้วเดี๋ยวมันจะยิ่งเข้มเข้มไปเรื่อยๆนะคะ คิ้วมันก็จะเป็นปลิงได้ง่าย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะ เอาแล้วแต่ถนัดแล้วกัน แต่ทางเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าแบบเริ่มเขียนจากหางคิ้วอะมันก็จะ safe กว่าเนอะไหมนี่ทุกคนดูเลย มันเขียนง่ายมาก ส่วนข้างนี้ขนคิ้วทางเรานั้น น่าสงสารกว่าข้างเมื่อกี้อีก โอเค คิ้วของเราก็ประมาณนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ทาตากันนะ ก็จะใช้สีเป็นเหมือนยังไงอะสีแดงๆหน่อยนึงนะคะ เป็นออกโทส มีความส้มๆฉ่ำๆบอกไม่ถูก อ่ะเราก็จะลงสีนี้ไปทั่วๆกันเลย แล้วก็เดี๋ยวจะตามด้วยสีนี้นะคะ เหมือนตรงนี้มันจะเป็นสีเหลืองๆแหละ แล้วก็เติมสีแดงๆเมื่อกี้อีกทีหนึ่งนะคะ ตรงหางตา แล้วก็เดี๋ยวจะใช้สีนี้นะคะ น้ำตาลเข้มทาไปตรงนี้หัวตา แล้วก็ไล่ๆมาตรงนี้เลยหางตา เหมือนอายไลเนอร์ฟุ้งๆอ่ะ แล้วก็ลงมาที่ตาล่างด้วยนะคะ แล้วเราก็ใช้สีที่มันเป็นออกแบบ glitter แบบนี้นะคะ มาทาตรงนี้ แล้วก็ใช้อายแชโดว์ที่มันเป็นวาวๆออกสีไข่มุกอ่ะทุกคนชมพูชมพูหน่อยนะคะ เหมือนทาตั้งแต่ตรงนี้แล้วก็แบบ ปึ๊บขึ้นไปเลย แล้วก็เอาแปรงมา blend ให้มัน เนียนๆไปด้วยกัน โอเค เอ๋ย มันก็คลับคล้ายคลับคาแม่ โอเค ตาของเราเรียบร้อยนะคะ ต่อมาเดี๋ยวมาเขียนอายไลเนอร์กัน ซึ่งอายไลเนอร์ของเขามันเล็กมากจริงๆทุกคน มันแบบเหมือนจะเป็นข้างในจืดๆๆอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็ต้องใช้นี่เลยนะคะ เป็น All Day All Night Eyeliner สีดำ ปลายพู่กันของเขาอะเล็กมากทุกคนแค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลเท่านั้นนะคะ ทำให้เวลาเขียนมันเนียนมากเลย คือมันเกือบจะเป็นแบบ inner liner ได้แล้วอะทุกคนคือมันเขียนง่ายจริง นี่นะคะ ไม่ว่าเราจะแบบเอออยากได้เส้นใหญ่คมชัด มันก็สามารถใช่ปะหรือว่าจะเขียนเส้นเล็กๆแบบนี้นะคะ วิธีการนะคะให้เรานอนนะคะ นอนนอนพู่กันนะไม่ใช่นอนไปเอง <laughs> นอนอย่างเงี้ยมันก็เขียนยากไหมอ้าวเราก็ต้องนอนพู่กันนะคะ แบบถ้าตั้งอย่างเงี้ยมันก็จะ เส้นมันจะหยิกนึกออกปะก็ค่อยๆเขียนเข้าไปนะคะ ข้างในเนื้อตาของเราตรงนี้ทุกคนเห็นไหมเออมันก็จะคมขึ้น ว้าว ทุกคนดูเลย ข้างนี้เห็นไหมตามันจะดูแบบดูมีอะไรขึ้นดูคมขึ้น ข้างนี้มันก็จะแบบเอ้ยมันก็เข้มขึ้นจากอายแชโดว์แต่ว่ามันก็จะแบบไม่ได้ดูคมเท่าข้างนี้ เอออย่างนี้นะคะ เนี่ยแหละมันก็เป็นแบบความลับของสาวเกาหลีที่เขาแบบเฮ้ยมันไม่เขียนอายไลเนอร์เลย แต่ว่าทำไมตาคมจัง แล้วก็เวลาเขียนนะคะ แนะนำว่าให้เรามองลงข้างล่างเอากระจกอะทุกคน เอากระจกเอาไว้ข้างล่างแบบนี้ แล้วก็ปึ๊บแบบนี้นะคะ มันจะง่ายกว่า นี่เลยเรียบร้อย พอเขียนเสร็จแล้วให้นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อายไลเนอร์ก็จะแห้งเลย บอกเลยว่าอันเนี้ยเป็นอายไลเนอร์ที่ดีมากทุกคนแบบนี้ใช้มาตั้งแต่แบบวัยใสที่เพิ่งเริ่มหัดแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเขียนง่ายค่ะ แล้วมันก็ราคาน่ารักนะ แล้วมันติดทนทั้งวันไม่แพนด้าเลย คือเมื่อก่อนที่เราจะชอบแบบเหมือนฮิตอายไลเนอร์อันใหญ่ๆ แล้วก็แบบวิงหางอะไรเงี้ย อันนี้ก็สามารถทำได้ หรือว่าจะเขียนแบบเล็กๆแบบนี้นะคะ น้องก็สามารถเหมือนกัน และลุคนี้นะคะที่ขาดไม่ได้ก็คือมาสคาร่านั่นเองค่ะ เป็นรุ่น Dolly Eye Mascara และ three in one Mascara ค่ะ อันนี้เนี่ยเขาจะต่างกันที่หัวแปรงนะคะ ก็จะเป็นแบบหวีค่ะ แล้วก็เป็นแบบแปรงฟูๆโค้งๆนะคะ ใครที่เป็นสายตาหมวยขนตาสั้นน้อยๆ แบบทางเราเนี่ยแนะนำให้ใช้รุ่น Dolly Eye เพราะอะไร เพราะว่าหัวแปรงที่แบบเป็นแบบหวีแบบเนี้ย คือมันจะสามารถซอกซอนแล้วก็เก็บขนตาของเราได้ดีมากเลยทุกคน พอปัดแล้วนะคะ ขนตาของเราที่มันดูแบบสั้นๆกุดๆเนี่ยมันก็จะดูยาวขึ้น มีความงอนแล้วก็เด้งทั้งวันนะคะ อันนี้ไม่แพนด้า ทาไปทะเลไปเล่นสระน้ำกับลูกมาแล้วก็ไม่แพนด้า ส่วนใครที่เป็นคนพอจะมีเนื้อขนตาอยู่แล้วนะคะ เป็นคนขนตาเส้นหนาเส้นอวบแบบเออพอจะมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำให้ใช้เป็น three in one อันนี้นะคะ เพราะว่าอันเนี้ยมันจะช่วยงัดขนตาทุกคน ขนตาก็จะมีความแบบงอน มีความโค้งขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่แพนด้าระหว่างวัน อย่างวันนี้เดี๋ยวก็จะใช้เป็นรุ่น Dolly Eye นะคะ เวลาปัดนะ ก็ให้ซิกแซกแปรงนิดนึง มันก็จะยิ่งซอกซอนขนตาเราเข้าไปอีก แล้วก็ขนตาฮันโซฮีลุคนี้ทุกคนมันดูแบบเหมือนจะเฉียงเฉียงออกไปข้างๆเนาะ มันจะแบบไม่ได้งอนแบบตั้งขึ้นอะไรแบบเนี้ย หรือว่ามันเป็นที่มุมกล้องทางเราก็ไม่แน่ใจ เนี่ยดูดิ ตรงหางตาค่ะ ที่ขนตามันจะชอบทิ่มลงอ่ะ มันจะปัดไม่ค่อยได้นะคะ แต่ว่าพอใช้แปรงอันเนี้ยมันเก็บได้หมดเลยทุกคนเห็นไหม ข้างนี้ยังไม่ได้ปัด เห็นไหม เห็นขนตาของทางเราไหม <laughs> ก็คือเป็นคนขนตาน้อยนะคะ แล้วก็บางมาก แต่ว่ามาสคาร่าตัวเนี้ยก็คือสามารถงัดให้มันแบบดูมีขึ้นมาได้ดูสิ หรือว่าใครที่แบบเออพอมีขนตาล่างเนี้ยจะใช้อันเนี้ยปัดแค่ขนตาล่างก็ได้นะ ทุกคนดู ทุกคนดูความปัง ก็คือดีใจมากที่แบบมีมาสคาร่ารุ่นนี้บนโลก แล้วก็มาปัดที่ขนตาล่างด้วยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวขอเติมอายไลเนอร์อีกนิดนึงนะคะ เราจะเขียนแทรกไประหว่างขนตาให้มันดูแน่นขึ้น นี่ เห็นไหม โคนขนตาก็จะดูหนาขึ้นมาทันทีนะคะ แล้วก็มันเขียนวิ่งออกมาอีกแค่นิดเดียว ประมาณนี้ โอเค งานมาสคาร่านะคะ เรียบร้อย ปิ๊งปิ๊งเกือบลืมกิมมิกน่ารักกรุบนะคะ มันอยู่ตรงเพชรค่ะทุกคน เดี๋ยวตั้งสมาธิก่อน อยู่ตรงไหนนี่ อยู่ตรงนี้ แล้วก็อยู่ตรงแถวแถวกลางตาดำนะคะ อืม แล้วก็อยู่ตรงนี้ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ที่เหลือเราขอใช้เป็นแบบกลิตต้ง glitter แล้วกันเนาะเขาจะมี glitter แบบแถวๆนี้ โอเค ทางเราไปเจอ glitter มาของ โฟร์ ยู ทู เมื่อนานมาแล้ว แต่ว่าสีมันออกเป็นแบบชมพูชมพู ปิ๊งปิ๊งโอเค ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาทาปากกันนะคะ คืออยากกำหนดสีปากก่อนว่ามันจะโทนไหนแล้วค่อยปัดแก้มเนาะ แล้วว่าสีปากเขาประมาณนี้เลย แต่ว่ามันอาจจะติดสีเนื้อเนื้อกว่านี้นิดนึงนะ ไม่เป็นไรทาไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะ drop ลง อันนี้คือของ Etude นะคะ เป็นสี Milk Caramel เบอร์ศูนย์สาม แล้วก็ข้างในเหมือนมันจะเข้มกว่านิดนึงนะคะ เดี๋ยวเติมอันนี้เป็นของ Ira ค่ะ Vegan Tinted Lip Balm นะคะ สี Thai Tea แล้วก็เดี๋ยวเติม gloss ตรงกลางนิดนึงนะคะ อันนี้คือของ Charmiss ค่ะ เบอร์ จี แอล ศูนย์หนึ่ง โอเค ประมาณนี้ก็เติมให้มันแบบเฮ้ยปากมีเงาอย่างนี้นะคะ ส่วนปัดแก้มจริงๆ เหมือนเขาจะไม่ค่อยได้ปัดเท่าไหร่เนอะแต่ว่าเรารู้สึกว่าแก้มมันโล่งอะ <laughs> เดี๋ยวใช้เป็น Supermom นะคะ เบอร์ศูนย์สี่ เราจะเน้นตรงขอบขอบหน้าแล้วกัน เหมือนเป็นการ tone makeup ของเราให้มันเป็นสีประมาณนี้ อ่ะเห็นไหม มันก็จะดูแบบไม่ซีเสียวนะคะ แล้วก็ไฮไลท์ค่ะ จริงไฮไลท์เขาคือตรงนี้เลยแหละ เขาเน้นหน้าแก้มอ่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าไฟมันส่องตรงนี้ด้วยเนาะ แต่ว่าถ้าใครที่เป็นคนรูขุมขนกว้างนะคะ ก็ไม่ต้องปัดตรงนี้เยอะมาก เพราะว่ามันจะเป็นในรูขุมขนแล้วมันจะทำให้แบบมันจะดูผิวหน้าไม่ค่อยเรียบนะคะ เอาเท่าที่เราไหว เดี๋ยวขอเติมความเงาของบ๊อบบี้ลงไปนิดนึง อันนี้คือสี Pink Glow อืม เงามาก แล้วก็ตรงนี้นะคะ อย่าลืม เพราะดั้งเขาก็เงามาก คางเขาก็เงามาก เราไม่มีไฟแบบเขา เราก็เติมไฮไลท์ลงไป เฮ้ย เหมือนตรงนี้เขาไม่ค่อยมีอ่ะทุกคนอ่ะ เอาออกก่อน เหมือนเขาปัดแถวๆนี้ด้วย อ่ะ โอเคค่ะ และนี่ก็คือลุคที่ Inspired by ฮันโซฮี นะคะ นี่เลยงานตาคิ้วๆแบบนี้เนาะ งานผิวแบบเงา <laughs> เดี๋ยวเขาไปทำผมก่อนจ้าดา นี่เป็นไงทุกคนไปมีผมอย่างนี้ด้วยนะคะ อ้าว นี่ฉันแต่งสลับด้านเหรอ เพราะว่าหน้าฉันกับเขามันคนละฝั่ง ฉันก็สลับหน้าเขาสิ เออ <laughs> เอ้า เมื่อกี้สงสัยสวยจัดคุณสามีโทรมาเลย <laughs> อ่ะ ต่อต่อต่อ นี่นะคะ ไม่ใช่หรอก สามีโทรมาบอกว่า เธออย่าแต่งรูปเยอะ <laughs> อ่ะ นี่ อ่ะ แล้วก็สลับหน้าเขานะคะ เอียถึงแม้ว่าความกว้างของหน้าเรานั้นมันจะเยอะกว่าเขาประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าหน้าเขาเล็กแค่นี้ <laughs> โอเคค่ะทุกคน และนี่ก็เป็นลุคที่ได้ของวันนี้นะคะ เมคอัพวันนี้ก็เฮ้ยประมาณนี้เลย เน้นงานตางานคิ้วขนตาใดๆนะคะ เป็นลุคที่ทางเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดูแบบดูมีอะไรขอเอาผมนี้ออกนะ เป็นลุคที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดูมีอะไรมันดูแฟชั่นนิดนึงแต่ว่ามันยังสามารถอยู่ในชีวิตจริงได้นะคะอ่ะย้ำอีกครั้งนึงนะคะว่าถ้าใครที่อยากได้ Jet Set ของ Cute Press อันนี้นะก็สามารถหาซื้อได้ที่ Cute Press Shop ทุกสาขานะคะหรือว่าจะเป็นที่วัตสันแล้วก็ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะหรือว่าจะทางออนไลน์นะมีทั้งใน Shopee แล้วก็ Lazada ค่ะเดี๋ยวก็ใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะโอเคนะคะทุกคนก็ถ้าชอบลุคนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็ไปติดตามกันได้เลยทั้งใน Facebook ค่ะแล้วก็ใน ไอ จี นะคะหรือว่าจะใน TikTok ก็ได้ค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย